สวัสดีค่ะมาพบกับช่องสาวันโกโก้นะคะวันนี้เราก็จะมาดู พิน ลูกทุ่งกองยาวพินนิรนามนะคะ เราก็มาลำทั้งหมดหกเพลงเจ็ดเพลงเนาะเพื่อนก็จะกลับแล้วค่ะ
แล้วอารมณ์ดี
เดี๋ยวเรา จะรอคุยกับเขาอยู่นะคะเขาจะมาหรือยังก็ไม่รู้ค่ะ นี่ก็เป็น คณะกองยาวพินนิรนามนะคะ ขอขอขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ค่ะว่างเลยค่ะ
มาจากไหนคะ
มาจากอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้ เอฟ ซี อยากให้ถามเบอร์โทรค่ะ
อ๋อ
ถ้าเขา อยากจ้างนะคะเพื่อนเพื่อนอยากให้ถาม
ศูนย์แปดแปด ศูนย์แปดแปดสามสี่ศูนย์สี่หนึ่งแปดหกค่ะ หรือเข้าไปที่
ค่ะ
Taker Audio ค่ะ ช่อง YouTube
ค่ะ แคตเตอร์
Taker Audio
เคเกอร์
Taker Audio ค่ะ
เคเกอร์ออดิโอ
Audio ค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ นี่ก็มาจาก
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ติดตามให้หน่อยนะ
ค่ะ ค่ะฝากช่องสิคะ
เพราะว่าช่องนี้เรามีได้บุญด้วย
ฝากช่องค่ะ
ค่ะ เพราะว่าได้ทุนการศึกษาให้ลูกด้วย ค่ะ
ค่ะฝากช่องเลยค่ะ
ฝากช่อง Taker Audio แล้วก็นิ่มนวล Channel ค่ะ
ค่ะ
สองช่องฝากด้วยนะคะ
ลืมมาไม้ให้นะคะเออไม่
ค่ะก็ก็ฝากช่องด้วยนะคะ ช่องนิ่มนวล Channel แล้วก็ Taker Audio นะคะ ถ้าเราติดตามช่องนิ่มนวล Channel นะคะ เด็กๆจะได้มีทุนการศึกษาด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะช่วยทางนี้ก็ได้ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วมากี่ครั้งแล้วคะ
มาสี่ครั้งแล้วค่ะ
โอ้สี่ครั้งแล้วนะคะนะ
ค่ะ ครั้งนี้ เอฟ ซี เป็นคนเชิญจ้างมาค่ะ เพราะว่าท่านถูกรางวัล
ค่ะ
ใหญ่ค่ะสองครั้งแล้ว
ค่ะ โอ้สองครั้งแล้วนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
สองงวดแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
เราก็ได้สัมภาษณ์ อ่าเจ้าของ อะไรนะ คณะ พิน รัศวรรณจำไม่ได้นะคะเอ่อขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะนี่ก็มี เอฟ ซี มาจาก เอฟ ซี มาหาลุงพลป้าแตนอีกแล้วนะคะ อืม
โอ้ขายกาแฟ ป้าทอนบอก ป้าทอนอยู่บ้านเหรอ
ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้พอแค่นี้กันค่ะ